ส่งผลงานเพลงนี้ ไปถึงลูกๆทุกคนครับ คิดฮอดพ่อผู้ก่อตั้ง คิดฮอดพ่อผู้ก่อสร้าง เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจสำหรับคนที่บ่มีพ่อครับ มาฮอดเส้นชัยแล้วพ่อบ่อยู่นำ สายเลือดนักสู้ผู้บ่ยอมแพ้ แม้ต้นทุนต่ำแต่เศร้าหอดคำทำเพื่อครอบครัวอยู่สุขสบาย สู่แดดสู่ฝนเป็นคนจนผู้ยิ่งใหญ่ ขอเพียงแค่ให้ ลูกอยู่ดีกินดี ในทุกก้าวย่าง พอขีดเส้นทางให้ลูก บ่มีคำว่าฟุก ล้มลุก คุกคลานนานปี จนฮอดฝั่งฝันหลักฐานยืนยันคนร่วมยินดี ยิ้มบ่เต็มที่ ย้อนบ่มีพ่อร่วมดีใจ เป็นจังใด ลูกชายของเจ้าเก่งบ่ DNA จากพ่อ ส่งต่อมาให้ลูกชาย พ่อเป็นคนสาลูกเป็นคนสู่จนฮอดจุดหมาย แอบนอนห้องไห้ มาถึงเส้นชัยแล้วพ่อบ่อยู่ ผู้เป็นทุกอย่าง หวังแค่ลูกบ่ลำบาก ฮีโร่ที่ลูกหา เป็นพ่อเป็นหมอเป็นครู มาหอดมือนี้ สิ่งที่ลูกเฮ็ดพ่อจงรับรู้ สายเลือดนักสู้ของพ่อฝังอยู่ใน DNA
สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ ที่กำลังเบิ่ง
เป็นกำลังใจสำหรับ
สายเลือดนักสู้ไปพร้อมๆกัน
ลูกผู้ชายทุกคนครับที่เดินตามหาฝันในวันที่พ่อบอยู่ครับ
นะครับบอสโจ บอสโจนี่ กำลัง นะครับกำลังสู่ในเรื่องภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ นะครับคัดเลือกเฟ้นเอาตัวแสดง ตัวที่จะไปทำการแสดงให้สมบทสมบาท เห็นนะครับ ความคืบหน้าในการไปการมาบ่เหนื่อยบ่ล้านะครับหนักเอาเบาสู่
จังใด ลูกชา
แล้วก็มื้อนี้ก็ได้
ยของเจ้าเก่งบ่
เห็นฉากที่ แม่นกน้อยแม่สุภาพ
จากพ่อ
แล้วก็วีรพงษ์วงศ์ศิลป์
มาให้ลูก
นะครับที่ไปเข้าฉากคายอ้อเฮาก็อ้าวซะมา
พ่อเป็นคน
ก็ดีใจอยู่ดอก
ลูกเป็นคน
นะครับที่
จนพอ
บอสโจได้ดึงเอากับเราศิลปินขออนุญาต
มาถึงเส้นชัยแล้วพ่อ
เอา ศิลปินไป ทำการแสดง ดึงเอาหมอลำที่นะครับมากด้วย ประสบการณ์แล้วก็
ที่ลูก
ไปรับบทบาททำการแสดง
เป็นหมอ
นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็น
มาหอดมือนี้ สิ่งที่ลูก
ผู้ที่คิดนำ
พ่อจงรับรู้ สายเลือดนักสู้ ของพ่อฝังอยู่
โอ้ยขากล่องมันคือสั่นแท้ เอาพี่น้อง คุยกันไป มื้อนี้เพิ่นได้เอาคุณแม่น้อยคุณแม่สุภาพนั่งเครื่องพุ่นตัว ไปแล้วก็ไปกองถ่าย นี่ความคืบหน้าของบอสโจแต่ละมื้อแต่ละวันนี่นะครับอัปเดตขึ้นมาให้พี่น้องทุกท่านทุกคนได้เบิ่งการถ่ายทำภาพยนตร์คายอ้อ
จากพ่อ
อาจารย์สนชัยปู่สนชัยกา ให้กำลังใจอยู่ทั้งหลังติดตามเขาตลอดนะครับบ่ว่าจะเป็นการไปการมาการแสดงอยู่ไส แต่บางครั้งเราไม่ได้ไปด้วยจะไปถ่ายคลิปถ่ายหยัง กะ บ่มีแนวสิ เว้า นะครับเพราะว่าอาจารย์สนชัยส่วนมากก็ไปสายมู นะครับเบิ่งไปวัดไปว่าไปนั่นไปนี่แน่นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่ นะครับ ต้องการอยากจะบอกกระจากับพ่อกับแม่กับพี่กับน้องกับ FC ทุกคน ผู้ที่ติดตามรับชมเนาะก็เลย เปิดนะครับเปิด สาวน้อยมาข้อ นะครับ เปิดบอสโจมาข้อ ฟังผลงานเพลงสายเลือดนักสู้แล้ว
น้อยกันแล้วกันครับพระเอกน้อยครับ
คิดเห็น
บ้านแพงครับ
ตั้งแต่กี้ บอสโจร้องเพลงบ่ทันได้เป็น
ขอบคุณเจแอน
นะครับ ไปล่ะ
สวัสดีครับ
น้ำนมดิบคุณภาพสูงจากแหล่งที่ยั่งยืน คือวัตถุดิบสำคัญของผลิตภัณฑ์เนสเล่
นะครับอันนี้ก็เป็น
ด้วยความมุ่งมั่นที่จะมอบผลิตภัณฑ์รสชาติอร่อย
การโฆษณาเนาะ
เต็มด้วยคุณค่าทางโภชนาการ
การโฆษณาเขาก็เอาออกซะก่อนเดี๋ยวมันสิ
พร้อมส่งให้แก่เกษตรกรไทย และตั้งดูแลสิ่งแวดล้อม
นั่น
เนสเล่
ติดลิขสิทธิ์
จึงได้ทำงานร่วมกับเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมไทยมากว่า 40 ปี ทั้งการให้ความรู้
อาจารย์สนชัยก็เลยเปิด
การมอบอุปกรณ์เครื่องมือ
เบิ่งไปเห็น
และรับซื้อน้ำนม
บอสโจนี่ร้องเพลงสายเลือดนักสู้
เนสเล่ ได้นำหลักการการเกษตรเชิงฟื้นฟูมาใช้
ตะกี้ตะกอนเพิ่นมาเรียนร้องเพลงเพิ่นมาหัดร้องเพลงมาเรียนอยู่ขอนแก่นแล้วก็มาหัดร้องเพลง
ได้ปริมาณน้ำนม
คนที่เป็นไอดอลเพิ่น
และผู้บริโภคที่ดื่มนม
นะครับที่บอสโจมักที่สุดก็คือแดงจิตรกร
การแนะนำให้เกษตรกรทำแปลง
แดงจิตรกรนะครับแดงจิตรกรนี่ก็คือ
ด้วยการปลูกหญ้าผสมผสานกับถั่วหลายชนิด
ผู้ที่เพิ่นร้องนำมักให้หัดร้อง คืออาจารย์สนชัยเนี่ยต้องบอกว่า เอา
เจ้าเด้อผู้สา
พอดีอัน
วของอาย
เพิ่นนั่นไหม เพิ่นร้องเพลง
เป็น
โอ้สนชัยก็เลยบอกว่าโจ ฟังแดงจิตรกรลูกคอเด้อให้หัดเล่นฮอนเสียง ให้หัดว่าลมให้วางซี่แหละตะกี้มันเล่นลูกคอบ่เป็นหัดให้ร้องลมว่าลมซื่อๆเนี่ยถ้าเล่นลูกคอ เล่นไปเล่นมา มันก็เลยมาร้องเพลงใส่ เพลงของแดงจิตรกรดังๆนะครับ ก็เลย เฮ็ดไปเฮ็ดมาลูกคอมันก็เลยเริ่ม สอนลูกคอ ว่าเฮ็ดได้ นั่นล่ะก็คือการร้องการฝึกการหัดเนี่ยมันก็ต้องได้ฝึกได้หัดถ้าบ่มีการฝึกการหัดเนี่ย ก็บ่ได้ส่ำนี้ จนได้ถึงปัจจุบันนี้นะครับปัจจุบันนี้ นะครับบอสโจก็มายืนหยัดอยู่หน้าเวทีได้สามารถได้ จากตะกี้ตะคอนนี่ก็บ่เคย สิร้องเพลงบ่เคยคิดว่าสิมาเป็นหมอลำ เพิ่นนั่น มีตั้งแต่ พอสงกรานต์กับแม่สุภาพ ให้มาอยู่นำแล้วก็มาฝึกร้องเพลง มาฝึกร้องฝึกรำ ยามวงมีงานตะกี้สาวน้อยก็มีงานแหน่บ่มีงานแหน่ เสาร์อาทิตย์นี่ส่วนมากเพิ่นก็หยุดพอดี บางเทื่ออาจารย์สนชัยก็ได้พาไปร้องขึ้นเวทีตั้งแต่เสาร์อาทิตย์ ไปทำการแสดง อยู่ไกลๆปานใดก็ต้องกลับมาเด้เพราะว่าหยังว่าสิกลับมาเพื่อที่จะไปโรงเรียนต่อจังซี่นะ ก็อยู่ซี่ล่ะ แล้วบัดนี้ก็ณปัจจุบันนี้ เขาได้เป็นผู้นำเขาได้เป็น คือจั่งเพลงนั่นล่ะสายเลือดนักสู้ อัจฉริยะในการ ที่จะ พาลูกทีมก้าวต่อยอด ก็ดีใจนำ ผลงาน ภาพยนตร์เรื่องคายอ้อเนี่ย ผลงานภาพยนตร์เรื่องคายอ้อเนี่ย นะครับ เห็นเพิ่นเอาออกมาแต่ละช็อตแต่ละช็อตนี่แต่ว่าให้เบิ่งตั้งแต่ ก่อนที่จะไปถ่ายทำมือซื่อเด้แต่ว่าตอนนั้นอย่าฟ้าวออกมา ตอนแสดงเพิ่นตัดต่อเรียบร้อยให้เป็นหนังสมบูรณ์แบบซะก่อน มันจังค่อยสิเป็นตะเบิ่งได้บัดนี้ นะครับ แต่ว่ากะพ่อครูแม่ครูจังหมอลำจังซี่เพิ่นก็ให้ความร่วมมือดี นะครับ เพิ่นให้ความร่วมมือดีบ่ว่าจะเป็นทางคุณแม่นกน้อยบ่ว่าจะเป็นวีรพงษ์วงศ์ศิลป์ เพิ่น ถึงเวลากองถ่ายเพิ่นบอกว่าถึงเวลาเอาผู้นั้นผู้นี้มาก็มา ผู้ลางคนนี่ก็ เพิ่นก็บอกว่าถ้าผู้ใดยากก็อย่าเอามามันขัดกับการเล่น กับการเล่นกับการแสดงติดขัดอย่างนั้นนี่กองถ่ายนี่สิมาให้บอกว่ารอผู้นั้นผู้นี้เด้อจังซั่นบ่ได้มันเสียคิวเสียเวลาเขา นะครับอันนี้ คุณใหม่ ผู้เพิ่นเป็นนำพากองถ่ายไปถ่ายหันถ่ายนี่เพิ่นบอกเพิ่นเว้า ให้เอาคนที่สบายสบายผู้ใดอยากดีอยากเด่นอยากดังเบิ่งเจ้าของ ออกภาพยนตร์เรื่องคายอ้อที่ไปที่มาเพื่อที่จะไปสืบทอดเจตนารมณ์เรื่องคายอ้อเป็นแบบใดให้ลูกให้หลานชนคนรุ่นใหม่นะครับได้เบิ่งการที่เขาไปเป็นหมอลำแต่กี้แต่ก่อนมันเป็นจังไดมันจังไดมาจังไดมันยากลำบากแบบใดผิดคู่ผิดค่ายมันเป็นจังได นะครับอันนี้ก็ อยากให้ทุกท่านทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็มีคนเหมาแล้วเหมาลงไปแล้วเพิ่นว่าซอยกันแล้วนะครับในเรื่องนี้ ก็ดีใจนำนะครับดีใจนำ ในจุดนี้นะครับ ของบอสโจเนาะ เอา ก็ฝากให้ <coughs> นะครับก็ มื้อนี้ แม่สุภาพเข้าฉาก วีรพงษ์มีงานอยู่แต่ไปฉากใดคุณแม่นกน้อยก็คือกันทุกคนมีภารกิจหมด แต่ ทำไงได้เสียสละ เสียเวลาเพื่อที่จะไป เข้าบท ภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ อาจารย์สนชัยยืนยัน การันตีได้ว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ สิถ่ายทอด เจตนารมณ์ของคายอ้อออกมาดี เพราะว่าผู้กำกับเนี่ยเพิ่นขมักเขม้นถามนั่นถามนี่ถามเพิ่นก็เป็นคนไทยเนาะคนภาคกลางเนาะ เพิ่นก็บ่เข้าใจเรื่องคายอ้อหมอลำอีสานบ้านเฮา เพิ่นก็ถามผู้ฮู้นะครับ ถามผู้ฮู้ แล้วก็บางส่วนปู่สนชัยก็ให้ไป เพราะว่าอ้อใหญ่ของปู่สนชัยเนี่ยเอาไป ทำพิธี ผู้ใดก็ทักกันเข้ามาว่าป๊าดเฮ็ดได้จั่งใดนี่ เฮ็ดจักเดือนเพิ่นว่า ส่วนมากมีแต่ผ้าดินทองหมดเลยบ่มีของบ่มีใบตอง ก็ประมาณ3 เดือน จั่งค่อยแล้วนะครับเพราะว่านาคอยู่ในหั้นน่ะนาคสี่ทิศ คายอ้อน่ะนาคสี่ทิศ แล้วก็คายอ้อนี่ก็บ่แม่นครูอ้อนี่บ่แม่นครู บ่แม่นครูธรรมบ่แม่นครู อิหยังก็เขาเอิ้น อันนี้เป็นคายอ้อเทพ คายอ้อใหญ่30พญาอ้อ นะครับ ก็ฝากให้ทุกท่านทุกคนติดตามเบิ่ง แต่ว่าก็ เฮาอยู่เบื้องหลังเฮาก็เห็นเขาได้ไปหันไปนี่ก็ภูมิใจนำอยู่เด้ นะแต่ว่า ยอม ว่าบอสโจเนี่ย ในการบริหารตัวเองการพักของตัวเองการหลับนอนของตัวเอง นะครับเพิ่นก็ยังสู้ยังไปได้ตลอด นอนยามใดนอนจักชั่วโมงจังซี้ เรื่องอัปเดต Facebook เพจจังซี้ ก็เฮ็ดตลอดจังซี้นะมันไปนอนยามใดซั่นเด้ ก็ถือว่านี่แหละคือการสู้ บางคนก็ อยากเฮ็ดคือแต่เฮ็ดบ่ได้จังซี้ก็มีมันใจออกใจถอยบอสโจอัดคลิปแต่ละคลิปนี่บ่แม่นธรรมดาเด้ อัดคลิปกับน้องอุ๋งอิ๋งแหน่กับบอสโจแหน่เข้ากันแหน่นี่ก็ คนเบิ่งก็เป็นหมื่นพุ่นเด้ บางคลิปก็เป็นแสนกันไปหาลูกแหน่น้อง YouTube แหน่ก็ อัดออกมานี่ก็ คนติดตามตลอดเลยแหม ติดตามตลอดเลย หลายสิ่งหลายอย่างที่ บอสโจเฮ็ดออกมาซื้อออกมาเนี่ย มีผู้ใดสิบ่รู้จัก นะครับ อันนี้ก็ ฝากไว้ คุยให้ FC ทุกท่านทุกคนได้เข้าใจเนาะ บางคนถามมาว่าอันปู่สนชัยบ่ได้เข้าฉากเตี่ยอันนี้ปู่ก็สิขอเว้าเลยว่า ขอปฏิเสธซะไป เพราะว่าปู่ตอนแรกๆพูน ตอนแรกๆพูน ปู่ก็ว่าสิตัดสินใจดอกแต่ มา ผู้สร้างหนังผู้กำกับผู้เขียนบทนี่มาชุดนี้นี่ ต้องเอาผู้มีประสบการณ์ไปเล่น ปู่สนชัยบ่มีประสบการณ์บ่มีหยังหรอก ถามว่าเป็นนักแสดงบ่เป็นอยู่ นักแสดงหมอลำแต่ว่า บ่ถนัดในเรื่องนี้นะครับบ่ถนัดในเรื่องนี้ก็ให้เพิ่นผู้มีประสบการณ์ไป ทำออกมาให้พี่น้องเบิ่งสบายหูสบายตา นะครับผู้เพิ่นเคยขึ้นหน้าเวทีเล่นหน้าเวทีอยู่ตลอดแม่สุภาพนี่ก็ อาจารย์สนชัยนี่ก็ให้นั่งรถคายอ้อตลอด ปีใดใครอยู่ทันตลอด ตราบชั่วชีวิตชีวิตจะหาใหม่ นะครับเป็นรถส่วนตัวไม่ใช่ผ่าน อันนี้ ก็ดีใจนำที่ลูกยังดึงแม่ พาไป แล้วก็บ่ว่าจะเป็น ทางเมื่อวานนี่ว่าได้ไปผูกแขน <coughs> ขออภัยเมื่อวานว่าได้ไปผูกแขนน้อง YouTube เข้าไปฮอดบ้านแล้วนะ เอาของที่ว่าเอาไปทำพิธีค่ายอ้ออยู่บางปิ่ง เอาไปส่ง เอาไปไว้โดมไปไว้ เลื่อนหอสวด ของสาวน้อย สาวน้อยหอสวดเขาก็มีเด้ ไปแล้วว่าได้ไปผูกแขนน้อง YouTube บ่เห็น ไปถามแม่แป๋วว่าแปลว่า เพิ่นนอนอยู่ขอนแก่นตัวปู่ว่าซั่นว่า อ้าวก็บ่เป็นหยังขนของลงไว้เรียบร้อยแล้วก็ ตีรถกลับ นะครับ อันนี้ก็บ่แม่นว่าอาจารย์สนชัยบ่นั่นเด้ไปมาหาสู่เด้ไปเพราะว่าพานอยู่หั่นหรือก็ของที่จะเอาไป ค่ายอ้อนั่น ไปยกอ้อย่อคู่มือวันที่11ของก็เลยไปขนเอาอยู่พุ่นไปนำ เอาไปใส่ กะ สาธุ ทุกท่านนะครับที่ติดตามเบิ่ง อาจารย์สนชัย ก็พยายามมีหยังก็ พูดคุยกันเข้ามานะครับทักกันเข้ามาหรือคอมเมนต์กันเข้ามา รับหมดดีสัวรับหมด นะครับผู้ใดที่วางใดก็ ว่ากันเข้ามาอาจารย์สนชัยก็สิมาตอบมานั่งอ่านหนังสือแล้วก็สิมาตอบนะครับ ก็ฝากไว้นำ เมื่อวานนี่ก็ มักเลข744เลข <coughs> ขออภัยเลยพี่น้อง อากาศเย็นอากาศหนาวลมอยู่บ้านนอกเฮา คือยังจะเป็นไข้เป็นไอนะ เอา เว้า ให้กันฟังความเคลื่อนไหว ข่าวความคืบหน้าค่ายออกอะ ให้ทุกท่านทุกคนได้ฟังซ้ำนี้ล่ะก็เบิ่งไปเรื่อยๆติดตามบอสโจไปเรื่อยๆเนาะ นะครับ ต้องการให้กำลังใจกับปู่สนชัยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปู่สนชัยนำคอมเมนต์มานะครับทุกสิ่งทุกอย่างนี่มาตอบ นี่นะครับ มาเปิดทั้งสี่จะค่อยเว้าได้ ให้ได้เห็นความเคลื่อนไหวของวงเบิ่งวง คันบ่ได้ไปไสก็นอนเล่นนะครับ นอนเล่นเบิ่งอยู่นี่ล่ะ บ่ได้ไปไส เพราะว่าช่วงนี้ก็เลาะใกล้สิปีใหม่หรือว่าอยากเดินทาง ลูกหลานผู้นั้นผู้นี้ก็โทรมาบอกว่าอยากเข้ามาแวะมาเยี่ยมเด้อ มากราบปู่เด้อ ก็เลยจำเป็นต้องได้ท่าอยู่นี่ล่ะครับ บ่ได้ไปไส ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนนะครับ ติดตาม มีความโชคดี หาอยู่หากินนะครับ ราบรื่นตลอดปลอดภัยกับการเดินทางเนาะ สบายดีทุกคน สบายดีครับ